วันนี้เราก็มายืนอยู่ที่อำเภอปะทิวนะคะ จังหวัดชุมพรนะ เราก็จะพาไปพบกับท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งมีจิตใจดีงามมากยอมทุ่มเทสละเวลาแล้วก็ชีวิตแรงกายแรงใจให้กับประชาชนที่นี่นะคะ เราร่วมกันอนุรักษ์กับท่านผู้ใหญ่ท่านนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีท่านผู้ใหญ่ท่านนี้แผ่นผืนแผ่นดินของอำเภอปะทิวของเราเนี่ยก็จะไม่อุดมสมบูรณ์ไม่งดงามเหมือนกับปัจจุบันนี้นะคะ
อยากจะบินบินไปให้ถึงปลายรุ้งงาม อยากจะดำน้ำให้ปลาได้อาย
เด็กตัวเล็กมือแขนเล็กไม่เป็นไร ใจแข็งแรง
เสกเป็นจริงดังใจ แค่ใจนึกเอาจับตัวหนังสือมาเรียงร้อยเป็นคำ
หยิบภูเขาป่าไม้สายน้ำให้เต้นระบำบนกระดาษ
ก็มีโอกาสได้พบกับ เพชรน้ำหนึ่งของอำเภอปะทิวท่านหนึ่ง ก็คือท่านผู้ใหญ่ถนอมจินดาพรหม ซึ่ง ตัวท่านผู้ใหญ่เองนั้น คิดว่า ท่านเป็นคนหนุ่มที่มีพลังในตัวเอง พอสมควรในเรื่อง มีจิตสำนึก ในเรื่องการดูแลทรัพยากรของตนเอง ของชุมชนของตัวเองในฐานะที่ท่านผู้ใหญ่เป็นผู้นำชุมชน หมู่บ้านหนึ่งซึ่ง อยู่ในตำบลทะเลซับคือหมู่ที่หนึ่งตำบลทะเลซับและก็มีทรัพยากรของตัวเองอยู่ นะครับ ก็เลยใช้พื้นที่ของท่านผู้ใหญ่เนี่ย เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนที่นี่เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่นี่ ได้ศึกษาได้เรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติซึ่งเปรียบเสมือนห้องเรียน ที่ ไม่มีวัน ค้นคว้าได้หมดสิ้น และตัวท่านผู้ใหญ่เองก็พร้อมที่จะเป็นครูให้กับนักเรียนพร้อมที่จะเป็นครูให้กับลูกหลานพร้อมที่จะร่วม ในการดูแลผืนป่าตรงนั้น เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนให้คนรุ่นใหม่หรือผู้สนใจเนี่ยเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษา
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาก่อนก็ช่วยผู้ใหญ่ ก็ชวนผู้ใหญ่ว่าควรจะอนุรักษ์ไว้นะผู้ใหญ่คนก่อนนะ ควรจะอนุรักษ์ไว้นะป่าผืนนี้ไว้ลูกหลานเราได้เห็นได้อะไรกันถ้าน้ำนี้น้ำเนี้ยน้ำในที่ว่าไหลออกจากป่าต้นน้ำ พรุตาอ้ายเนี่ย มันเป็นหลอดเลือดเส้นใหญ่เลยที่หล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกรถึง สองสองตำบลแล้วก็ แปดหมู่บ้าน ประมาณ พันกว่าครัวเรือนที่ ที่จะขาดแคลนน้ำในอนาคตไปข้างหน้าเนี่ย กลัวและก็ หวังอย่างยิ่งว่าให้เขาได้ใช้น้ำนี้ไปตลอดที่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  ที่มาทำตรงนี้อยู่ สิ่งที่ได้มาคือภาคภูมิใจ ที่ให้เด็กได้เรียนรู้รู้จัก รักธรรมชาติ รู้ ช่วยกันรักษาผืนป่านี้ไว้ แหล่งน้ำนี้ไว้ก็ ก็ เป็นสิ่งที่ได้รับตรงนั้นอยากให้ นักเรียนนักศึกษามาศึกษาดูงาน มาดูพันไม้ แล้วก็ได้มาศึกษาตรงนี้ก็ ภูมิใจแล้ว ไม่เคยท้อ ถ้าคิดว่า ทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นทำเพื่อ ประชาชนที่จะรับความเดือดร้อนต่อไปข้างหน้าไม่ไม่ท้อ อยากเห็น น้ำนี่ยังไหล เหมือนเดิมอนาคตเนี่ยถ้าไม่ดูแลรักษาไว้ปลูกปาล์มน้ำมัน อยู่อย่างนี้เรื่อยๆ ปะทิวคงจะขาดน้ำเป็นแน่
เขาจะ มีความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์มาตั้งมาตลอด คือจะผูกพัน เดินมีเรื่องอะไรก็จะปรึกษาอยู่กับในศูนย์นี้ตลอด ดูว่าเป็นผู้นำชุมชนที่มีความเข้มแข็ง และก็ มุมานะอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ขอให้คุณลุงมีความคิดแบบนี้ไปตลอด โดยที่ว่าไม่ต้องมี อิทธิพลใด ๆ มาเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณลุง ก็เห็นได้ข่าวว่า โดนลอบทำร้ายจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็คุณลุงผู้ใหญ่ถนอมก็ไม่เคยกลัวที่ว่าจะต้องมาเสียชีวิตตรงนี้ เขาถือว่า ชุมชนยังให้กำลังใจเขาอยู่สมาชิกในกลุ่มยังให้กำลังใจแกก็ยังเดินหน้าต่อไปค่ะ
ถ้าคิดว่า ถ้าได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วเนี่ย ได้ช่วยเหลือสังคมแล้วเนี่ย รู้สึกว่า มีความสุข หรือว่าถ้าทำตรงนี้ไป อย่างน้อยๆมันก็ดั้งได้บุญกุศล เข้ามาความสบายใจเข้ามา ตอนนี้มัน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 แสดงมาบันดาลใจ โดยธรรมชาติ ของมนุษย์ ที่ ที่มนุษย์ทุกคนเกิดมาจะต้อง ช่วยเหลือ
คือพ่อทำตรงนี้ดีที่สุดจริงๆแล้วก็ คือสู้มาตลอดค่ะ แล้วก็อยากให้พ่อทำต่อไปเพื่อ ประชาชนที่อยู่ ข้างหลังหรือว่าเยาวชนค่ะค่ะขอให้พ่อเข้มแข็งแล้วพ่อทำต่อไปค่ะ
อยากจะบินบินไปให้ถึงปลายรุ้งงาม อยากจะดำน้ำให้ปลาได้อาย
เด็กตัวเล็กมือแขนเล็กไม่เป็นไร ใจแข็งแรง
เสกเป็นจริงดังใจ แค่ใจนึก
ค่ะ พวกเรานะคะเป็นเยาวตัวแทนเยาวชนภาคใต้อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิญนะคะ
สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ส้มค่ะ
สวัสดีค่ะ นิวค่ะ สวัสดีค่ะ ตองค่ะ
ก็ดีนะคะแบบว่าแบบเป็นสิ่งที่แบบว่าแบบกล้องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเล่นเองเลยค่ะไม่เคยมีโอกาสได้แบบได้จับเลยค่ะนี้พอมาทำงานแบบอย่างเงี้ยนะคะก็แบบได้มีโอกาส ได้ไปจับกล้องได้แบบเขียนสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนเห็นแต่ในทีวีก็ทำกันก็มันน่าสนุกนะคะพอมาลองทำจริงๆก็สนุก ติดใจ
ได้ช่วยเพื่อนๆหลายอย่างค่ะแบบว่าเพื่อนๆบางที เพื่อนๆทำอันนั้นอยู่เราก็ต้องทำอีกอย่างหนึ่งเพื่อให้งานได้เสร็จลุล่วงไปได้ดีค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงมาก ตรงที่ เขาเนี่ยเหมือนกับลุงผู้ใหญ่อะนะ ที่นะถ้าจะมีความภูมิใจ จะมีความอิ่มใจในตัวแกเองที่แกได้ทำงานให้กับส่วนรวม แล้วก็มีคนอื่นเข้าไปโดยเฉพาะสื่อเนี่ย คนอื่นไม่เห็นไม่รู้แต่สื่อได้เห็นสื่อได้นำตรงนั้นออกมาเผยแพร่ก็เช่นเดียวกันเด็กเขาได้เห็นตัวอย่างว่า ขนาด ลุงผู้ใหญ่เนี่ย ไปดูแลพื้นที่ของลุงผู้ใหญ่เองเนี่ย เขายัง เห็นความสำคัญแล้วในขณะเขาเป็นนักเรียน เยาวชนเนี่ยกลุ่มนี้เขาเป็นนักเรียนเขาได้เรียนรู้ในตำราเรียนแต่ เขา มีการพัฒนาตัวเองนอกจากในตำราเรียนแล้วเนี่ยเขายังมีโอกาสได้เรียนรู้กับสื่อ กับเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เขาได้เห็นว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงเนี่ย ปัจจุบันนี้เพียงแต่ว่า เขามีโอกาสได้สัมผัสได้รู้จักกับ พี่ๆที่ทำสื่อแล้วเนี่ยเขาก็ได้เห็น การพัฒนาและก็เขาก็นำกลับมาพูดมาคุยกันในกลุ่มเขา
รู้สึกว่าภูมิใจนะคะในอำเภอปะทิวของเราเนี่ยมีคนดีที่ว่ายังรู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่อะค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่คิดนะคะว่าอำเภอของตัวเองเนี่ยจะมีคนแบบนี้ที่ยอมเสียสละได้ทุกอย่าง แต่ว่าพอได้เห็นสื่อเนี่ยก็โอเคค่ะรู้สึกว่าภูมิใจมากเลยแล้วก็แบบชาวบ้านคนอื่นเนี่ยที่เห็นแบบว่าเห็นลุงถนอมเนี่ยได้แบบ แบบว่าอนุรักษ์อย่างเงี้ยคนอื่นก็แบบว่าจะเห็นแบบมาช่วยค่ะเห็นใจผู้ใหญ่แล้วก็แบบ ร่วมแรงกายแรงใจด้วยค่ะ